อ้อย เอาโอ้ มา มนุษย์ก็มีหัวจิตหัวใจ หัวจิตหัวใจนะ โอ้ยแมว มาอีวิศวกร วันนี้ต้องได้แล้วนะฮัลโหล การประมวลผลวันนี้คงได้เท่านี้ ฉันรายงานเรื่องคุณกับหัวหน้านักวิจัยแอสตาไปแล้ว เธอบอกว่าอยากให้คุณทำให้มันเสร็จในวันนี้ ก็ถ้าไม่ติดนี่แกก็คือมันก็จะเสร็จตั้งแต่ ประมาณสัก3 ชั่วโมงแรก ถ้าเสร็จแล้วยังไงช่วยบอกฉันด้วยนะ ฉันต้องเสริมระบบความปลอดภัยให้กับ terminal อ่ะ ช่วยเปิดที เขาก็ เผื่อใครงงว่าเสียงอะไร เสียงไม้ถูพื้น <laughs> ตั้งค่าโปรแกรมยืนยันตัวตนด้วยแสงเรียบร้อย การประมวลผลของ terminal ก็เพียงพอ เชิญใช้งาน มา วันนี้มันต้องเสร็จแล้วนะอีหัวจิตหัวใจเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปไงวะเนี่ย เอ้า แล้วกูจะเฮ็ดจั่งใดอะ นี่เหรอ อ้าว ไม่ได้ดีปะวะ นั่นไง โอ้ย เจอของยากแล้ว ทำไงวะเนี่ย รอบดิ นี้ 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 ตรงนี้มันติดอันนี้มันไปไม่ได้ว่ะ โอ้ย ไปไงวะ เป็นอย่างเงี้ยล่ะ มาทางนี้ นี้ ผ่าน เรียบร้อย เอากล่องหน่อยครับ สวย บล็อกพิศวงว่ะ อ่ะ คนสุดท้าย เขาชื่ออะไรวะ จอนนี่ หรือว่าเจนนี่ เขาเสียงดังไม่เกรงใจเราเลยว่าคนคนนี้ ไหนดูซิ บันทึกข้อมูล โจนี่ ข้อมูลภายในห้ามเผยแพร่สู่ภายนอก หมายเลขการค้นหา จุดจุดจุด ระดับการเข้าถึงได้รับอนุญาตจากผู้ดูแล ข้อมูลอุปกรณ์หมายเลขอะไรเนี่ย 2784 ผู้ครอบครองอุปกรณ์ หวังเทียนเหวิน เอาอีกแล้วเหรอ 19.09 ตามระบบเวลาของเฮอร์ต้า เข้าชมหน้าเว็บ Flying Dog แพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์ขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาว 19.14 เข้าชมหน้าเว็บ Flying Dog หมวดเครื่องจักรประกอบเอง ร้านสาขาหลักมอเตอร์โบ๊ทลอยได้สำหรับเด็ก 19.23 ได้รับสิทธิ์ของข้อความ Flying Dog หมวดเครื่องจักรประกอบเอง ร้านค้า เอ้ย ร้านสาขาหลักมอเตอร์โบ๊ทลอยได้สำหรับเด็ก โพสต์ข้อความแล้ว สวัสดี ขอถามหน่อยว่าถ้าส่งไปที่สถานีอวกาศจะฟรีค่าจัดส่งไหม 19.31 ได้รับสิทธิ์การเข้าถึงการสแกนม่านตา Flying Dog ชำระเงินสำเร็จ โอ้ มีคนซื้อของใช้เด็กว่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้ชื่อนี้รู้สึกว่าจะเป็นไอ้เด็กที่เป็นนักวิจัยเปล่าวะ ข้อมูลของอุปกรณ์หมายเลข 17624 ผู้ครอบครองอุปกรณ์ โจนี่ อ่านผิดขออภัยไว้ก่อนนะ 19.45 โอ้ย เยี่ยมชมเว็บไซต์วิดีโอพาย เว็บไซต์อันดับหนึ่งที่ใหม่ที่สุด ครบครันที่สุด รวดเร็วที่สุด 19.47 เยี่ยมชมเว็บไซต์วิดีโอพาย บันทึกความสำเร็จในชั้นเรียนสุดแปลก พวกเธอเคยเห็นองค์กรแย่ๆที่ชอบโกงราคาไปทั่วไหม 19.53 อ่ะ วิดีโออีกละ คุณเคยเจอข้อแก้ตัวที่น่ารังเกียจที่สุดในที่ทำงานกี่ข้อ 19.55 เยี่ยมชมเว็บไซต์ ฟอรัมแลกเปลี่ยนความเห็นในที่ทำงาน ทำไมเราต้องแอบอู้งาน นั่นก็เพราะการพักผ่อนให้เพียงพอมีข้อดีเยอะแยะเลยล่ะ นี่มันสายอู้งานนี่หว่า 20.12 เยี่ยมชมเว็บไซต์ ฟอรัมแลกเปลี่ยนความเห็นในที่ทำงาน 130 ทักษะการอู้งานที่คนทำงานต้องมี โอ้โห มึงลาออกเหอะ และชีวิตต่อจากนี้จะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป 20.13 เยี่ยมชมเว็บไซต์ ฟอรัมแลกเปลี่ยนความเห็นในที่ทำงาน 130 ทักษะ จุดๆที่จุดๆงานต้องมี และชีวิตต่อจากนี้จะไม่ใช่ความฝันต่อไป อะไรวะเนี่ย 20.15 เยี่ยมชมเว็บไซต์ ฟอรัม จุดๆๆ 130 จุดๆที่จุดๆต้องมีตึดๆ เอาแล้วเริ่มมีปัญหา อ่านอุปกรณ์เกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาด อ่านอุปกรณ์สำเร็จ เนื้อหาบนหน้าวิเคราะห์ไม่สมบูรณ์ ระบุได้ว่าเป็นไวรัสมีม ไม่ทราบแหล่งที่มาชัดเจน อะไร 1 จุดๆๆ ตรรกะระดับต่ำ ตืดๆ ตืดๆ การออกแบบชั้นยอด ตืดๆ ส่งมอบครั้งสุดท้าย ตืดๆ อยู่ใน ตืด มือ ตืด รับประกัน ตืดๆ ไม่ให้เกิดซ้ำ ตืด พิจารณา ตุ๊ดๆ ตกตะกอน แต๊ดๆ วิธีการ ตุ๊ดๆ อะไรวะเนี่ย 2 ช่วง จุดๆๆ การเปลี่ยนแปลง ตืดๆ ตัดๆ ตรรกะ แต๊ดๆ ใช้ ตุ๊ดๆ ซ้ำ รูปแบบ ออดๆ แอดๆ อย่างรวดเร็ว ตืดๆ ตุ๊ดๆ แนวตั้ง ความเป็นผู้นำ ทรัพยากร จุดๆ 3 ตืดๆ สู้สุดแรง ปึ๊ดๆ วัน ตืดๆ ก็ ตืดๆ รางวัล ตืดๆ นอน ตืด ชั่วโมง อะไรไม่รู้ 22.30 เยี่ยมชมเว็บไซต์ อะไรไม่รู้ เว็บวิดีโอ บทเรียนความเป็นผู้นำที่ จุดๆ ที่จุดๆ ที่จุดๆ พูด การอ่านอุปกรณ์เกิดข้อผิดพลาด การอ่านอุปกรณ์สำเร็จไม่สามารถวิเคราะห์เนื้อหาวิดีโอได้ ระบุได้ว่าเป็นไวรัสมีม ไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจน เจอตัวแล้ว ถ้าเป็นตัวอักษรเดี่ยวๆ ฉันยังพอเข้าใจ แต่พอวางด้วยกันแล้ว เล่นเอามึนเลยทีเดียว อยากจะอ้วกซะอย่างนั้น การที่ฉันอยู่บนโลกใบนี้มีความหมายอะไรกันแน่ ถ้าไม่มีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วต่างอะไรกับขยะอวกาศ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันมัวแต่คิดเพ้อเจ้ออะไรอยู่ ไม่ได้การแล้ว อีกนิดก็เกือบติดเชื้อไวรัสมีมแล้วนะเรา โอ้โห แค่ดูก็มีโอกาสติดเชื้อเลยเหรอ จากบันทึกของโจเน่ดูเหมือนไวรัสมีมนี้จะรบกวนจิตใจและสติปัญญาของผู้คน และหลอกให้ผู้คนทำการแข่งขันกันอย่างไร้ความหมาย ไวรัสชนิดนี้อันตรายมากๆเลย ได้เวลากลับแล้ว ก่อนกลับขอไปบอกวิศวกรก่อนละกัน รับปากเขาไปแล้วนี่นา โอเค อ่ะ เสร็จละ หลังจากนั้นนายจะปู้ยี่ปู้ยำอะไรกับมันก็เชิญ ใช่แล้ว ตรวจสอบครบแล้ว โอเค ตามขั้นตอนของศูนย์กลางข้อมูลของสถานีอวกาศ สิทธิ์ในการตรวจสอบของคุณจะถูกปิดหลังจากที่ออกจากห้องเทอร์มินอล ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ อ๋อ ใช่ เอสตามันเปิดสิทธิ์ชั่วคราวให้เรามาแอบอ่านเรื่องส่วนตัวของเจ้าพวกนี้นี่หว่า อ่ะ ไม่ประสงค์ออกนามไหมนะเราอ่ะ อ่ะ ไปรายงานให้เอสตาทราบสิ เอสตาฉันเกือบติดเชื้อ มีค่าทำขวัญไหม ขอค่าช้อปปิ้งสัก ล้าน หนึ่ง
Do you need me to formulate the next plan?
ได้บ่ ว่าไงนาย
Only her cherry remarks.
มีอะไรปลดล็อกแล้วมั่ง แดกไปได้ นี่ไง อีกคนนึงอ่ะเด็ก อีกคนนึงที่มันชอบอยู่ตรงนี้อีกคนนึงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เมื่อกี้ที่สั่งซื้ออะไรสำหรับเด็กนั่นน่ะ น่าจะคนนี้แหละ เอสตา ฉันมา แล้ว
Space station as your home.
นายนั่นเอง สถานีอวกาศขอบคุณนายมากที่ช่วย อ่ะ ฉันอ่านบันทึกข้อมูลทั้งหมดแล้วล่ะ เยี่ยมเลย ฉันฟังวิศวกรซ่อมบำรุงรายงานก่อนหน้านี้แล้ว เป็นเพราะการฟื้นฟูจากการบุกรุกครั้งก่อนไม่สมบูรณ์ดี การประมวลผล terminal เลยทำให้ความคืบหน้าของนายต้องติดขัด ไม่เคยคิดเลยว่านายจะตรวจสอบได้เร็วขนาดนี้ รบกวนนายนั่นแหละ ผลสรุปคือ อ่ะ บอกในสิ่งที่ได้เห็นและวิเคราะห์มา ฮ่าฮ่า อย่างนี้นี่เอง ก่อนหน้านี้ฉันก็สงสัยว่าโจเน่น่าจะเป็นผู้ติดเชื้อ แต่ก็ไม่เจอหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย เธอรู้ได้ไง ง่ายมาก ในบรรดาทั้ง3คนนี้ มีแค่สไตล์การพูดจาของเธอเท่านั้นที่คล้ายกับสไตล์ของเสียงหัวเราะในเปลือกหอย อย่างนี้เลยเหรอ ฉันก็ว่าคนที่เอาแต่หลับทั้งวันอย่างเธอ จู่ๆจะกลับเนื้อกลับตัวได้ยังไงกัน การเปลี่ยนนิสัยและความชอบของตัวเองปุบปับแบบนี้น่าสงสัยเกินไป อ๋อ ปกติเป็นสายขี้เกียจ อ๋อ ไม่น่าละ ไอ้150วิธีอู้ <laughs> ผลลัพธ์เป็นตามที่ฉันคาดการณ์ไว้เลย ต่อไปก็ต้องกำจัดไวรัสที่โจเน่ติด ทำให้เธอกลับสู่สภาวะปกติ แต่ตอนนี้เธอก็ดู ถ้าเธอตั้งใจทำงานอยู่ก็น่าจะปล่อยเธอไป <laughs> ขอบคุณมากที่ยุ่งวุ่นวายซะนาน ตอนนี้เราเจอหลักฐานสำคัญแล้ว ถ้างั้น เดี๋ยว ฉันสงสัยอยู่ ถามได้เลย ฉันตอบทั้งหมดเท่าที่ฉันรู้ อ่ะ อธิบายแหละ ว้าว เออ นี่ไงคำถามเดียวกับเราเลย ปล่อยให้โจเน่เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีเหรอ ความคิดแบบนี้อันตรายอยู่นะ ไม่ได้หรอก โจเน่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจนะ ทำไมนายคิดแบบนี้ล่ะ ถึงแม้ทุกคนจะมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่สิ่งขั้นพื้นฐานบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้รับ ไม่สามารถริดรอนได้หรอกนะ โอ้โห หัวหน้างานที่ดี อีกอย่างจากประสบการณ์ของฉันหลักๆคือจากมุมมองชีวิตฉันเอง ถ้าไม่ใช่เพราะรักในงานวิจัยที่ตัวเองทำอย่างจริงใจ ต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ก็ไม่มีทางได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมหรอก ก็จริง เธอเดาออกได้ไงว่าโจนี่มีปัญหา เดาไม่ใช่การเดาหรอก ถ้าจะพูดในอีกแง่หนึ่งก็เหมือนกับหลักทางจิตวิทยาที่เข้าใจง่ายๆนั่นแหละ เพราะก่อนหน้านี้โจนี่ทำลายชีวิตของตัวเองไปหมดแล้ว ฮะ ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ถ้าจะให้อธิบายโดยเปรียบเทียบอย่างง่ายๆ คือความอดทนของมนุษย์มีขีดจำกัดเหมือนกับบอลลูน ทำไมเกมนี้มัน รู้สึกว่าใช้ความรู้ชนชั้นสูงจังวะ ภายใต้สถานการณ์ที่ขาดความพึงพอใจในสิ่งที่น่าสนใจ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ มนุษย์ก็เหมือนบอลลูนลูกหนึ่งที่ถูกฉีดแก๊สเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่ปล่อยลมออกสุดท้ายก็จะระเบิดในที่สุด อ่าฮะ ไม่กังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของอีกสองคนงั้นเหรอ กังวลเรื่องอะไร นายหมายถึงจะส่งผลกระทบต่องานวิจัยของพวกเขาในสถานีอวกาศน่ะเหรอ นอกจากเรื่องที่คริสต้องการหมอเพื่อให้คำปรึกษาทางจิตใจแล้ว อย่างอื่นฉันไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะ เออ อีกคนหนึ่งก็แค่ทาสแมว แต่ละคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ถ้าไม่เป็นอันตรายต่อสถานีอวกาศ ไม่ฝ่าฝืนข้อบังคับ จะทำอะไรก็เป็นอิสระของทุกคน โอ้โห นี่คือหัวหน้างานที่ดี โอ้โห ขอไปทำงานด้วยได้ไหม ไม่เอาเฮอร์ต้านะ เอาเอสตา อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฉันพอเข้าใจข้อสงสัยของนายแล้ว ในระยะสั้น การละเลยความปลอดภัยของทุกคน และปล่อยให้พวกเขาทำงานต่อไป ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดี แต่จริงๆแล้วมันเป็นหายนะ สถานีอวกาศถูกสร้างขึ้นในจักรวาล อยู่ไกลจากพื้นดิน ไม่ใช่ทุกคนที่ปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้ โดยเฉพาะเมื่อผ่านไปเป็นเวลานานก็ยิ่งเห็นได้ชัด อารมณ์เหมือนจากบ้านมาอยู่หอ แม้ว่าอุปกรณ์และทรัพยากรของที่นี่จะมีคุณภาพสูงก็ตาม แต่หลังจากอยู่ไปนานๆทุกคนบางคนจะรู้สึกหดหู่ โอ้ โฮมซิกสินะ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ถ้าให้ทุกคนได้พัฒนาความสนใจของตัวเองอย่างเหมาะสม และสามารถรับประกันสุขภาพจิตที่ดีของทุกคนหลังจากออกจากพื้นโลกเป็นเวลานานได้ นี่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการยกระดับประสิทธิภาพของทุกคน โอ้ย หัวหน้างานที่ดี ในเมื่อพวกเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่หญ้า ภูเขา หิน ที่ไม่มีความรู้สึก แต่ถ้าความรู้สึกและความชอบของตัวเองต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วพวกเราจะเรียกว่ามนุษย์ได้ยังไง อ๋อ นี่คือที่มาของชื่อใช่ไหม ไอ้มนุษย์ก็มีหัวจิตหัวใจมาจากอันนี้ใช่ไหม โอ้โห คำคมในตอนท้ายนี่เอง ดูเหมือนไม่มีความชอบอะไรเลย ไม่มั้ง นายก็ชอบเล่นเกมไม่ใช่เหรอ พูดได้มีเหตุผลมาก ก็ใช่น่ะสิ นี่คือประสบการณ์ของตัวฉันเอง การได้ค้นคว้าวิจัยสิ่งที่ตัวเองชอบ ชีวิตแบบนี้สิถึงจะมีรสชาติ รสชาติเหมือนฟอนต้าไหมล่ะ เอาล่ะ ทางข้างหน้าอีกยาวไกล เวลาที่นายออกสำรวจข้างนอกจำไว้ให้ดีนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าละทิ้งสิ่งที่ชอบและความรู้สึกของตัวเองไปโดยเด็ดขาด อ๋อ จริงสิ พูดกับนายซะเยอะเลย ฉันเกือบลืมเรื่องนึง ฉันรู้มาว่าเทอร์มินอลทางนั้นจะพิมพ์ประวัติบันทึกออกมา นายเก็บกระดาษพวกนั้นไว้ให้ดีนะ อย่าให้รั่วไหลออกนอกสถานีอวกาศเด็ดขาด ฉันอยากให้นายรับปากฉัน ไม่งั้นฉันจะริบค่าตอบแทนคืน โอ้โห โอเคครับ อ๋อ คือให้เก็บบันทึกของไอ้3คนนี้ไว้เป็นความลับใช่ไหม วางใจได้ ไม่รั่วไหลแน่นอน เดี๋ยว เอาไปคุยกับมาร์ช รับรองรู้ทั้งโลก โอเค เอาเป็นว่าครั้งนี้รบกวนนายแล้วล่ะ ฉันเตรียมค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆไว้ให้แล้ว ไม่ใช่ของแพงอะไรหรอก แต่เป็นของฉันเตรียมด้วยตัวเองเลยล่ะ ไอ้เงี้ย อะไรเอ่ย เฮ้ม ถ้านายไม่ชอบ เดี๋ยวฉันจะลองกลับไปดูอีกที เหมือนจะมีพวกสินค้าเรือพิมาศอวกาศล็อตใหม่มาด้วย เดี๋ยว ไว้ค่อยพานายไปซื้อกันแล้วกัน ตอนนี้มันฮิตในหมู่วัยรุ่นมากๆเลย เดี๋ยว โอ้ เรือพิมาศอวกาศ ใจเย็นๆนะ จะซื้อเรือให้ฉันเหรอ เอาว่ะ หัวจิตหัวใจเสร็จสิ้นภารกิจ มีแค่นี้ใช่ไหม จบกันสักทีนะเรา มีอะไร โอ้ อันนี้ช่างมัน ตอนนี้เราเน้นตัวหลักเป็นหลัก รู้สึกว่าคนที่ชื่ออะไรนะ โทนี่นี่เขาจะอยู่ห้องพยาบาลใช่ไหม จำได้ลางๆ ใช่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นก็จบ ไอ้พวกหัวทรงแอฟโรนี่คือมีโอกาสจะได้ อ้าว เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เขามีโอกาสจะได้กลับทรงเดิมไหมเนี่ย ตัดผมแล้วมันก็งอกกลับมาใหม่เหรอ คนไหนวะ นี่เปล่า เอ้า คุยไม่ได้ด้วย คนไหนอะ นี่ เจ้าหน้าที่การแพทย์ เป็นไงมั่ง ติดไวรัสไม่ใช่เหรอ
Something to do?
ง่วงจังเลย นายอีกแล้วเหรอ คราวนี้มีธุระอะไร คำถาม อุ๊ย อู้งานอีกแล้วเหรอ อู้งานอะไร ฉันคือโจเน่เจ้าหน้าที่แห่งแผนกการแพทย์ งานต้องทำทุกวันมีเป็นตันๆ มันก็ต้องหาเวลาพักบ้างสิ ฉันมันก็ตัวแค่นี้ ไม่ได้ทำจากเหล็กกล้านะ <chuckles> เซิร์ชหา 130 วิธีอู้งาน เมื่อก่อนคุณไม่ได้พักเลยเหรอ เฮ้ย อย่าพูดเลย ทำงานทั้งวันทั้งคืนแบบนั้น สุดท้ายก็เหนื่อยจนสลบ อ๋อ คือเคยทำ คือก่อนจะหยุดก็สุดมาก่อนแล้วไง <chuckles> ก่อนจะหยุด เจ๊ก็สุดมาก่อนแล้ว ก็เลยตอนนี้ก็เลยขออู้งานดีกว่า เมื่อนายรู้แบบนี้อย่ามาพูดกับฉันสิ ให้ฉันได้พักเถอะ รบกวนคนที่กำลังจะหลับ แย่ยิ่งกว่าไปรบกวนคนอื่นที่นอนหลับแล้วซะอีก ได้ยินว่าติดไวรัสมีมเหรอ แม้แต่นายก็ยังรู้ ต้องเป็นเจ้าคนปากมากในแผนกการแพทย์แน่ๆที่เอาไปพูดจนทั่ว เปล่า ฉันเป็นคนตรวจสอบเธอเองแหละ เออ ฉันโชคร้ายชะมัด ไม่รู้เหมือนกันว่าติดได้ไง แต่ก็ถือเป็นโชคดีในความโชคร้าย มันทำให้ฉันได้พักตั้งหลายวัน นอนหลับสบายเบย อ่ะ ไม่กวนละ ไปนอนเถอะ โอ้ ต้องไปหาหมออีก นะ ขอไปเป็นปรกหน่อยสิ ไม่ใช่ กดผิดเฉย แล้ว โอ้โห หน้าดูง่วงมาก ไหวไหมเนี่ย <laughs> เขาก็ตั้งใจทำดีเนาะ ทำมาซะตาลอยเลย โอเค เดี๋ยว เอาสำเร็จอีกยัง พบสมบัติทั้งหมดในบล็อกพิศวง ขอบคุณค่ะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเค แหม บทจะหาเจอก็หาเจอง่ายๆ บทจะจบก็จบไม่ง่าย โอ้โห ประมาณ 20 นาทีเอง สุดยอดไปเลย ก็ขอให้เธอได้พักผ่อนนะ ยังไม่ต้องมองสิ ฉันแค่อยากมายืนคู่ด้วยเฉย I love you นะ <laughs> ขอยิงหน่อย แล้ว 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 <laughs> ที่จริงถ้าจะไปนอนก็ไปนอนบนเตียงดีๆไหมล่ะ มองทำไมฮึ เจ้าสิมองฉันเฮ็ดหยัง หือ โอ้โห ตาโคตรลอย โอเค แค่นี้แหละ หัวจิตหัวใจในสุดก็จบสักที หลังจากนี้ก็จะ quest หลักรัวๆแล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ตอนนี้อะไรก็อยากเล่นไปหมด <laughs> บ๊ายบาย